ครับสวัสดีครับผมซุ้ม ส.สุริยันต์สายดำจอกอครับ คลิปนี้สิเป็นคลิปรวมๆเด้อครับเด้อเดี๋ยวพี่น้องสิสับสนครับ ครับผมไก่ตัวนี้ก็สิเป็นไก่ สู่ไก่แล้วครับนี่ครับ การันตีให้ครับตัวนี้ครับ ที่เด็ดครับ คลิปรวมครับอันนี้ครับ ครับผม ตัวนี้ก็สิเป็น เขียวเหล้าครับนี่ครับคลิปรวมๆเด้อครับเด้อนี่เด้อ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ ทางผมก็สิมีอันประมาณนี้แหละครับให้ พี่น้องได้ชมครับอันนี้สิเป็น สีเขียวดำครับนี่ครับ ครับผมก็สิมีอยู่ประมาณนี้แหละครับทางซุ้มซุมือนี่ครับ ตัวนี้อาจจะเป็นไก่มีตำหนิครับนิ้วงอนิ้วกีเนี่ยแหละครับ แต่ว่าถ้าชุดนี้ผมสิจัดตัวแม่ให้นำครับเพราะว่ามันเลี้ยงชนบ่ได้ครับตัวนี้ก็มันต้อง เอาไปเป็นใน พ่อพันธุ์ เอาไปพัฒนาต่อครับแต่ ถ้าผู้ใดสนใจชุดนี้ผมสิจับคู่ตัวแม่ให้ครับแต่ไก่สมบูรณ์โครงสร้างดีครับ ครับผม ฝากติดตามช่องหน่อยเด้อครับเด้อ